กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม Jum_InDy อีกเช่นเคยวันนี้จะทำการเปิด แอนนาไฮ อยู่ด้านล่างนะครับ นี่คือแอนนาไฮมีทั้งหมด10ชิ้นชิ้นละ 1,000 เพชรนะครับ10ชิ้นก็ 10,000 เพชรครับผม <laughs> แอนนาไฮหน้าตาเป็นยังไงนี่ครับด้านล่างเป็นรูป ยังไงดีเดี๋ยวผมเปิดได้ดูนะ อ้าวกดผิด ร้านรายวันนะครับแต่ผมซื้อจนหมดเลยอ่ะ เนี่ยครับ จะมีส่วนลด 60% เหลืออยู่ชิ้นละ 1,000 เพชรนะครับเนี่ย หมดไปแล้วผมซื้อจนหมดแล้ว <laughs> ทั้งหมด10ชิ้นนะครับ ชิ้นละ 1,000 เพชร จะมีโอกาสสุ่มตัวละคร เดี๋ยวผมเลื่อนก่อน สมมติ ผมจะเอาอันนี้กดด้านบนดูได้นี่ครับมีตัวละครที่มีโอกาสสุ่มได้แล้วตัวละคร5ดาวนะ ถ้าเกิด เราสุ่มแล้วเราจะได้ฟันเฟืองฟันเฟืองสามารถเอามาแลก นี่ครับตัวละครได้เหมือนกันนะครับอ้าวโหมดประหยัดพลังงานแบตเตอรี่จะหมด <laughs> ก็หมดเลยตอนนี้เนี่ย อ่ะ แล้วก็สิ่งที่ผมจะแลกก็ใช้ทั้งมีตัวใหม่ล่าสุดมานะครับ แต่อันนี้คงต้องเก็บกันอีกยาวเลยถ้าจะเอาก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาดีไหมนะ นี่ครับ วิงกันดั้มสโนไวท์ ใช้ทั้งหมด60ฟันเฟือง1ฟันเฟืองต้องใช้แอนนาไฮ1ชิ้น ในการสุ่มจะได้1อัน ถ้าใช้60ก็ต้องใช้60นะครับ <laughs> ตีไปรวมๆแล้วประมาณ 60,000 เพชรได้แล้วครับเนี่ย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ ถ้าผมจะเอาก็คงจะมีอยู่ไม่กี่ตัวแล้วครับเนี่ย ก็น่าจะเป็นตัวล่างเอามาอัพดาวครับน่าจะเป็นตัวนี้ ยังไม่ได้อัพดาวสักที อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงกดเลยละกัน นี่จะมาสุ่มทั้งหมด10ครั้งนะครับกดเลย นั่นไง <laughs> ครั้งแรกก็ดวงซวยซะแล้วไม่เป็นไรครับมีต่อ 4ดาว ไม่เป็นไรครั้งที่3ทดสอบช่วงแห่งความเกลือถอยแป๊บหนึ่งเอาใหม่เอาใหม่รีดวงแป๊บหนึ่ง ไอ้ดวงอะไรจะซวยขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ มา มันช่างเค็มยิ่งนัก ไปแล้ว4ต่อครับ อย่าไปกลัว โอ้โห ยังจะต้องเป็นชิ้นส่วนมาให้ไปเอาเปิดอีกแล้วเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับได้ น้ำตาจะไหล เปิดต่อครับ โอ้โห ฟันเฟืองได้ไป23ชิ้นแล้วครับ เหลือ4ครับอ่ะ จะไม่ได้5ดาวเลยเหรอน้ำตาไหลตามแล้วครับ ไปให้หมด 2ชิ้นสุดท้าย มับ เอาเข้าไป โอ้สะสมยากกันนะอย่างเงี้ย ไปต่อครั้งสุดท้ายแล้ว ไม่มีเลย หมดครับ บอกเลยว่าเกลือจริงๆ <laughs> อาจจะเอาวิงกันดั้ม60ฟันเฟืองผมคงไม่เอา น่าจะต้องอัพอีกยาว เพราะงั้นต้องใช้ถึงประมาณ120ฟันเฟืองเลยครับ เพื่อจะอัพเป็น1ดาวไอ้เป็น6ดาวนะ งั้นก็ ได้มา23ได้27ดิ ได้มา27ฟันเฟือง27แรกได้บ้างเอ่ย นี่ไง ผมเอาตัวนี้แล้วกัน25กันดั้มซาบัญญายังไม่ได้อัพดาวเอาตัวนี้แล้วกันครับ เรียบร้อย อ้าว กำเลยกดผิดตัว อูบา ไม่เป็นไรฮะ ไอตัวตะกี้ยังสามารถหาแลกจาก นี่ครับร้านค้ากู้คืนได้ <laughs> นี่ใช้ 4,000 ไม่ยากครับหาง่ายอยู่ กดผิดแต่ไม่เป็นไรเรายังมีตีโบเมคาตัวหนึ่งอยู่ ตัวไหนวะ แต่ดีนะมันกดตัวถูกครับตัวพืช กำลังอยากจะอัพอยู่เหมือนกันนี่ใช้ตั้ง4ตัวนี่พอดีเลย กดผิดแล้วก็จัดไปครับ กดอัพดาว อือหือ ความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ ว่าเอ้ยแล้วต่อไปต้องทำยังไงเนี่ย มีชิ้นส่วนอะไรดาวแดงแดงด้วยโอ้แต่ขึ้นมาเป็นพลังลบเป็น 54,000 นะครับ ขอดู damage หน่อยเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห 17,000อุพระคุณพระเจ้าช่วยกล้วยปิ้ง มีทั้งหมด อย่างนี้แล้ว โอ้โหอัพดาวเรียบร้อยครับต่อไปต้องไปเอาจากไหนเนี่ยไอ้แดงๆนั่นคืออะไร วัสดุเมคาสีแดงแปลว่าจะต้องใช้ตัว1ดาว1ตัว ตัว5ดาว เอ้ยไอ้1ดาวสีแดงนี่คือ6ดาว1ตัวธาตุพืชแล้วก็5ดาว ธาตุพืช3ตัว รวมเป็น4ตัวเหมือนเดิมเพื่อมาอัพ ให้เป็น3ดาวแดงเนี่ยเหรอ ก็น่าจะเป็นระดับขั้นที่8ดาว น่าจะ8ดาว เรียกว่า8ดาวแล้วกัน โอเค น่าจะ8ดาวจริงๆ โอ้ถ้าจะอัพนี่ต้องใช้ มหาศาลเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แต่โอเคครับได้1ตัวแล้ว ตอนนี้ ตัวล่าสุดผมก็ จะเป็นตัวนี้นะครับ ทีมผมน่าจะได้แค่นี้แหละ ตอนนี้ ที่คิดเอาไว้ ก็จะมีสายฮิวอยู่3ตัวครับเนี่ย อ้าว ออกไปซะแล้ว นี่มี3ตัว มีแซกสีชมพูตัวหนึ่งเป็นสายฮิวเหมือนกัน ฮิวทั้งทีมเลย สายตีก็จะมี3ตัว ไม่ต้องมีโล่ครับ <laughs> จากที่คิดไว้น่าจะได้ประมาณนี้ พลังลบแค่ 250,000 แค่นั้นพอ เดี๋ยวก็อัพขึ้น เพราะยังไม่ได้อัพ ดาวยัง แซกก็อัพเป็น6ดาวแล้ว ที่ยังไม่อัพก็เหลืออีก4ตัว รออัพดาวอยู่ หาตัวละครก่อน เมื่อกี้จะอัพตัวบน พลาดครับ กดผิด <laughs> ไม่เป็นไร อย่างน้อยได้อัพอีกตัวเป็น7ไปเลย จบเรื่องเลย โอเคครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเปิดอะไรต่อไปกันนะครับ ก็ ช่วยกันติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย ผมยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรต่อ <laughs> บายครับ